ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ จับตา ปีหน้า มีเกณฑ์สละโสด เจ้าสาวคนต่อไป แง่แง่ ถูกจับตา เจ้าสาวคนต่อไป แก้มบุ๋ม ปรียาดา เจอหมอดูทัก ปีหน้า มีเกณฑ์สละโสด เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคู่รักที่หลายคนบอกเป็นเสียงเดียวกันว่า น่ารักมากจริงๆสำหรับคู่ของดาราสาว แก้มบุ๋ม ปรียาดา กับแฟนหนุ่มนักธุรกิจ พีท กันตพร หาญพาณิชย์ ทายาทรุ่นที่ 2 ของบริษัทบางกอกเซนฮอสพิทอลจำกัดมหาชน เจ้าของเครือข่ายโรงพยาบาลชื่อดังหลายแห่ง ทั้งคู่คบหากันมานานกว่า 4 ปีแล้ว ส่วนดีกรีความหวานนั้นไม่ต้องพูดถึงทวีคูณเพิ่มมากขึ้นทุกวัน หลายๆเสียงก็ลุ้นกันยกใหญ่ว่า อยากให้คู่นี้มีข่าวดีแล้ว โดยล่าสุดทางสาวแก้มบุ๋มนั้นก็ได้มีโอกาสเป็นแขกรับเชิญในรายการ โดนเท เซมาที่แพท และได้มีโอกาสเปิดไพ่ ซึ่งทางหมอดูทักว่า สาวราศีธนู 22 พฤศจิกายน ถึง 21 ธันวาคม ที่กำลัง in love สุดๆ การงานช่วงนี้มีความเครียด และมีภาระเยอะ ถือเป็นช่วงที่ดีจะได้สะสางงานเก่าๆ ก่อนเข้าสู่ปีใหม่ และมีเกณฑ์ได้รับข่าวดี เรื่องการงานที่ใช้จินตนาการ หรืองานพรสวรรค์ การเงินช่วงนี้แห้ง อาจมาจากการลงทุนแล้วยังไม่เห็นผล ความรักหนุ่มสาวโสด มีโอกาสได้พบคนถูกใจจากชาวราศีธาตุไฟ สิงห์ ธนู เมษ และเมถุน เป็นคู่ที่มีความมุ่งมั่น คนมีคู่มีเกณฑ์จะได้แต่งงานในปี 2566 อย่างไรก็ตามต้องรอติดตามกันต่อไปว่า จะได้เป็นเจ้าสาวคนต่อไปหรือไม่ในปีหน้า ขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิว .com ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ